ครับกราบสวัสดีอีกคลิปด้วยครับผมพี่น้องครับ มื้อนี้ครับก็เป็นเมนูคอหมูย่างครับผม ก็สิมีเมนูยำคอหมูย่างแล้วก็ น้ำจิ้มแจ่วรสเด็ดครับผม เบิ่งครับพี่น้องครับ ขนาดฝนตกๆก็ยังพากันอยากสีแตก คอหมูย่างเสยตุยอยู่ ทั้งพี่พ่อครัวก็จัดให้แล้วครับ พี่น้องครับ ครับผม เมื่อกี้ก็ย่างคอหมูย่างไปเสร็จเรียบร้อยแล้วเด้อครับ หั่นเรียบร้อยเลยครับรอแต่ยำครับผม บัดนี้ก็ เป็นที่ของเสือฮ้องไห้เด้อครับผม เสือฮ้องไห้มันสิเป็นจั่งใดก็ ถ้าเบิ่งครับ ผมก็ย่างอยู่นี่แหละครับ เขาบอกว่าย่างแซ่บคักแซ่บแน่ เลยเอาเสือฮ้องไห้มาย่างพร้อมมื้อนี้ครับผม นี่ก็คือเสือร้องไห้นะครับ เพื่อนๆครับ นี่คือเสือร้องไห้ เสือร้องไห้นี่ก็จะมาจิ้มกับน้ำจิ้มขมนะครับ ส่วนคอหมูย่างก็คงจะเอาไปทำยำแล้วก็จิ้มน้ำจิ้ม แจ่วรสเด็ดนะครับผม ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเสือร้องไห้นะครับ ก็ ปกป้องก็ลองครั้งแรกนะครับ เสือร้องไห้
ด้วย
ปกป้องลองอีกทีสิ ปกป้องลองอีกชิ้นดิว่ามันข้องใจอะไรหรือเปล่า มันอร่อยจริงหรืออร่อยมั่ว
มันเหนียวเหนียวนิดนึงนะเอา สำหรับคนที่ไม่มีฟันเคี้ยวนะ ก็จะเหนียวเหนียว
ก็
แต่ถ้าเกิดว่าพยายามที่อยากจะกินจริงๆอ่ะ
ดูนะครับ เป็นไงเป็นไงรสชาติ
เคี้ยวเล่นได้ อร่อยฮะ
เคี้ยวเล่นได้อร่อยครับ โอ้โห สแต็ก อย่างเดียว โอ้ยเบิ่งเนี่ยครับข้าวเหนียวก็เต็มหวดเลยครับพี่น้องครับข้าวเหนียวเต็มหวดเลยครับ เบิ่งครับพี่น้องครับ เบิ่งแตะข้าวเหนียวโลดครับพี่น้องเบิ่งโลดครับข้าวเหนียวล้นกองสวดมูโก้ครับผม นี่ละอาหารอีสานบ้านเฮาครับ